โอเคครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูเรื่องงานซ่อมแซมส่วนของอาคารงาน structure นะฮะงานก่อสร้างเนี่ยฮะ แนวนี้นะฮะที่ คราวก่อนหรือคลิปก่อนได้ดูนะฮะมีการทรุดแตกร้าวของงานส่วนต่อเติมนะฮะอันนี้จะล้มไปเลยนะฮะแล้วก็มีการแตกแยกของอาคารนะฮะ เราทำการเสริม stay hanging support นะฮะ เป็น stay hanger support หรือ hanging support ก็ได้นะฮะตัวนี้จะเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ flooring ของตัว งานเข็มนะฮะเป็น micro hydraulic micropile นะฮะอยู่ด้านในนะฮะไม่ได้อยู่ด้านนอกตัว hydraulic micropile เสริมโครงสร้างนั่นไป เพราะว่าตัวนี้ช่างเดิมทำไว้นี่มีการทรุด แยกแตกของอาคาร และมีการรั่วซึมของน้ำแล้วก็เอาผ้าอะไรไปปิดไว้ ตอนนี้เราก็ทำการนี้ ซ่อมนะฮะซ่อมของงานโครงสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเห็นว่างานออกมานะเนียนเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะเสริมเรื่องโครงเหล็กโครงสร้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะฮะสักครู่นะครับ เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนตรวจสอบได้อีกพีนึงนะเดี๋ยวจะถ่ายจากด้านบนลงมานะฮะ แล้วจะมีฝั่งนู้นด้วยแต่ฝั่งนู้นนี่เข้าไปอยู่ด้านในนะฮะ นะครับ ซึ่ง ก็ฝากเอาไว้ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูไว้ว่าที่ทำงานต่อเติมเนี่ยที่มันทรุดแตกร้าวที่มันมีปัญหากับตัวเกี่ยวกับอาคารเนี่ย ก็ ต้องทำให้ดีไม่งั้นก็คงจะ บางที่ถึงก็ต้องรื้อทิ้งนะทำแล้วรื้อทำแล้วรื้อนี่ก็งานเสียหาย มาก ๆเลยนะฮะแล้วก็เสียเวลาแล้วก็พื้นที่ก็ไม่สามบางที่ก็ไม่ได้เข้าทำงานกันง่าย ๆ นะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูในคลิป EP ต่อไปนะฮะ